น้องๆคิดว่าผลคิซึเนะกับผลทีเร็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่อันไหนโหดกว่ากัน ยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกพี่ทีแต่ถ้าหากใครไม่รู้โปรดดูคลิปนี้ให้จบ
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ ไอ ดี เทพครบ เจ็ด หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้ก็ไปอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้มีผลใหม่เข้ามานั่นก็คือ ผลทีเร็กไงเราน้องๆผลทีเร็กเข้ามาใหม่นะฮะตอนนี้ก็โอ้โหเฮียอืดจังอะอ่าเดินปกติแล้วเป็นไงเดินป่อแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ไปดูกันเลยพร้อมๆกันนะครับว่าผลทีเร็กเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยไปกัน อันดับแรกและแรกสุดคือ skill ไว้น้องๆ ตอนนี้พี่ก็จะให้ดู skill กันก่อนนะฮะว่าผลทีเร็กผลใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างไร ตอนนี้พี่ฟาร์ม mastery ได้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วแม่งช่างฟาร์มยากเหลือเกินที่ปล่อยคลิปช้านี่ไม่ใช่อะไรนะฟาร์ม mastery ทั้งนั้น เดี๋ยวมาดูกันที่ skill แรกกันก่อนเลยนะฮะ skill ตัว Z เยดโดปิวไปเลยอย่างเท่น้องๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกที นี่แน่โอ้โหแม่งระยะโคตรไกลอะน้องๆอย่างเท่แล้วมันปาดไปเนี่ยมันเหมือนเทสึกะเทนโชเลยนะเว้ยของบีดเทพมรณะไงแต่มันเป็นสีเขียวนะดูดิแล้วมีฟันออกไปด้วยโคตรเท่มาดู skill ตัว X กันบ้างนะฮะ โอ้โหพ่นลมลมปราณลมปราณสีเขียวโคตรเท่อะเฮ้ยอย่างชอบเลยกูชอบมากดูกันอีกทีน้องๆดูดเข้ามาแล้วก็พ่นที่ปากออกไปโอ้ยปิวไปนู่นเฮ้ย นี่ไงมีฟันธรรมดาด้วยนี่ไงมีฟันธรรมดามีฟันธรรมดาอือหือไม่ธรรมดาจริงๆพ่นขี้ปากบูเรามาดู skill ตัว C กันบ้างนะฮะจะเป็นการชาร์จก่อนแล้วก็พุ่งออกไปโอ้โหมองไม่ทันเลยเว้ยดูอีกทีมาดู skill ตัว C กันอีกรอบนะฮะน้องๆเอิร์ด พุ่งโอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นเหมือนการพุ่งไปแบบว่าพุ่งไปแล้วก็ดึงคนไปด้วยอ่ะเออเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแล้วก็มีฟันตอนจังหวะสุดท้ายเป็นการสร้าง damage เว้ยน้องๆโอ้โหอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวเกินดูอีกทีเฮ้ยจะ เออมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรก้อนพลังงานแล้วพุ่งออกไปอ่ะนะน้องๆโอ้โหอย่างเฟี้ยวมาดูกันที่ skill ตัว F กันบ้างนะฮะเป็น skill เคลื่อนที่แต่ว่าเคลื่อนที่โคตรโหดมาดูฟึบ ชาร์จก่อนพุ่งไป อ้าวเฮียไม่โดนดูอีกทีชาร์จก่อน แล้วก็พุ่งเข้าไปเฮ้ยทำไมไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเอาอีกที ไอ้เฮียมันบังคับยากจังวะค่อนข้างที่จะบังคับยากนะครับน้องๆเดี๋ยวก็ต้องลองดูกันต่อไปแต่ว่าถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ย ก็ยังไม่โดนเว้ยคือระยะแม่งแปลกๆนะน้องๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองมาดู skill ตอนแปลงร่างกันดีกว่าว่าจะเจ๋งสักแค่ไหนอันนี้ตอนแปลงร่าง ว้าวว้าวว้าวสร้าง damage ด้วยโอ้โหมีลูกไฟหล่นลงมาจากอากาศเยดโดคือแม่งเท่จัดลูกไฟหล่นลงมาได้ไงวะน้าเรามาดูกันที่ skill แรกกันก่อนเลยตอนแปลงร่างดู มีการเอี้ยวตัวด้วยนะแล้วก็ปล่อยเป็นเหมือนแบบว่าเกสกะเทนโชหลายแฉกอะเดี๋ยวดูอีกทีดูอีกที เยดโดปล่อยโคตรเยอะต้องกี่แฉกวะน่ะเชี่ยอย่างเฟี้ยวมาดูที่ skill ตัว X นะฮะพ่นขี้ปากเหมือนเดิมบูมแต่แม่งแรงขึ้นนะ skill ตัว C ฮะ โอ้ยเย็ดเข้คือถ้ามันจับใครโดนอ่ะมันเหวี่ยงหมดเลยเว้ยเหวี่ยงหมดเลยตะกี้คือเห็นปะมันจับแล้วเหวี่ยงหมดเลยเดี๋ยวลองอีกทีนะอ่ะเราสมมุติว่ามีศัตรูสองตัวนะนี่ดู เย็ดเคเหวี่ยงสองตัวเลยนี่หว่าโคตรเอาเรื่องมาดูกันที่ skill สุดท้ายนะ skill เคลื่อนที่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะโหด และเล็งง่ายด้วยเออมีไฟขึ้นมาจากพื้นนะน้องๆดูกันอีกทีฮะชาร์จก่อนโดด บึ้มโอ้โหสร้าง damage ให้ต้อง สามพัน กว่าไอ้เชี่ยโคตรเฟี้ยว พ่นไฟแม่งอืมไดโนเสาร์สุดโหดทีเร็กสุดโปรดของพี่โอ้โหมีไฟขึ้นมาจากพื้นแม่งโหดยิ่งกว่ามังกรอีกแล้วฟูลี่เมเทอร์เนี่ยแม่งโคตรเฟี้ยวเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาลองเล่นทีเร็กดูนะครับว่ามันจะเข้ามือสักแค่ไหนไปหาคนตบกันดีกว่าน้องๆไปกัน
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และไก่ตันที่โคตรตึง ไอ ดี ครบทั้ง เจ็ด หมัด และกล่องสุ่มอีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละฮะจังหวะนี้เราก็ได้มาเมืองทิกิเอาโพสต์นะฮะเราก็จะมาดูกันว่ามีใครหลงเข้ามาไหมตอนนี้กูเห็นช้างแล้วหนึ่งตัวกำลังทำเฮียอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะจังหวะนี้ก็พ่นที่ปากใส่หน้ามันแล้วก็จัดแม่งเลยเออหืออุ้ยอุ้ยโดนสวนไปไหนละไปไหนละอุ้ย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 แย่ละแย่ละแย่ละโดนมันผลักโดนผลักเหี้ยตะกี้แม่งบั๊กเหรอวะมาดิเวน คิดว่ามึงเก่งมากเหรอไอ้ช้างแมมมอสไอ้งูจังหวะนี้ทีเล็กอุ้ยแปลงร่างไม่ได้อุ้ยยังแปลงร่างไม่ได้เอ้ยนี่แหละโอ้ยผมโดนอัดผมโดนอัดมาดิแปลงร่างแม่งเลยยา จังหวะนี้พ่นไปแล้วมาดิสัตว์มึงสแปมหัวตะกี้มึงทำอะไรกูหืมหืมเก่งเหรอไอ้ช้างเก่งเหรอไอ้ช้างเก่งเหรอไอ้ช้างอุ้ยกูโดนกูเก่งเหรอไอ้ช้างเก่งเหรอไอ้ช้างอืมอืมกูเหวี่ยงโอ้โหตะกี้มันเหวี่ยงช้างเลยด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยไปไหนละมันไปไหนละ เฮ้ยยัดแค่อยู่บนฟ้ากูมองไม่เห็นมาดิน้อง มาดิน้อง มาดิน้องค่าหัวแปดพันเก้าเฮ้ยไดโนเสาร์โอ้แต่ทีเล็กแม่งว่ายน้ำไม่ได้ว่ะแต่เดินบนน้ำได้โอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเอ้าไอเชี่ยโปฆ่าแม่งไม่ได้ว่ะเย้ยแม่งปิด พี วี พี เป็นไงทีเล็กเดินบนน้ำได้อะโถเอ้ยแล้วมันหายใจยังไงวะน่ะจมูกมันอยู่ใต้น้ำอะอะจึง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 ซึ่งผมลองมาวิเคราะห์ดูแล้วนั้นเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนเผ่าไหมทุกคนเพราะว่าเผ่าเงือกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะกับทีเล็กและผมคิดว่าน่าจะเป็นเผ่ามิงนะครับที่ตอนนี้มันกำลังจะเฟี้ยวสำหรับทีเล็กเพราะว่าทีเล็กมันเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าไงน้องๆ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเผ่ากันดีกว่าเว้ย ก็แลกเปลี่ยนแม่งเลย สามพัน fragment แล้วยังไงกูไม่สน โอ้โห ได้เผ่ามนุษย์ไม่เอา กูจะเอาเผ่ามิง โอ้โห ได้เผ่ามิงเรียบร้อยแล้ว อย่างเจ๋งเลยว่ะทุกคน แต่ตอนนี้เซิร์ฟแม่งไม่มีคนอยู่เลย เดี๋ยวทำการย้ายเซิร์ฟมันดีกว่า let's go อะไรเนี่ยมันมาชวนผม trade เฉยเลยปะ let's go ไป trade กันเถอะ ก่อนจะย้ายเซิร์ฟ มีเด็กมาขอ trade ว่ะ มึงจะเอาอะไรให้กู บุดด้า โอ้โหไอ้เหี้ย อืม มึงอยากได้ผลปีศาจอะไรกันแน่ อืม ผลพระแลกกับแมกมาแล้วกันอะไอ้เชี่ยมันเอาผล shadow ให้กู กูไม่เอา ฉันต้องการบุดด้าเพียงอันเดียว เอาผล portal ไปแล้วกัน เอาเอาไหมยัดเข้แหน่ที่อย่างนี้เอาเลยนะ ผมมีผล portal อยู่แล้วไง ผมไม่ต้องการแล้ว ซึ่งผลบุดด้าเนี่ย ผมยังไม่ได้ซื้อเอาไว้นะ ก็เอาผลมาก่อน อย่างอื่นเดี๋ยวว่ากัน เอ้ย trade สำเร็จแล้ว trade complete thank you ขอบคุณที่มาใช้บริการ คือตอนนี้ผมอยากไปล่าค่าหัวไอ้ สิบเจ็ด เอ็ม นะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคาตาคุริก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มองเห็นทั้ง map นะว่าศัตรูอยู่ที่ไหนบ้าง มาเริ่มต้นการหาเลยเลยฮะ อันดับแรกนะฮะเราต้องดูก่อนว่าจุดศูนย์รวมของทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะ ซึ่งถ้ามองไปทางนี้มันก็คือเกาะเค้ก ตอนนี้ ไอ ดี มันชื่อว่า วาสหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง เออเฮียอะไรวะ โอเคมันเป็นคนไทยนะเว้ยทุกคน เอาละตอนเนี้ยผมก็ได้มาอยู่ตรงที่มันอยู่กันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเราก็จะเตรียมการแป๊บหนึ่งใส่ของยามาโตะเรียบร้อย ทีนี้แหละมึงโดนกูแน่ กูพิมพ์ไปเลย กูสดพออยากล่า อยากล่ามึงอะครับ เป็นไง พี่สดพอไหมบอกไปเลยว่าอยากล่ามึงอะครับ มาดิ ดูความห้าวของพี่นะน้องๆ รอดูซิว่ามันจะออกมาไหม คือถ้าคนมันเจ๋งจริงอะมันออกมาแล้ว มีดีแค่ปากหรือเปล่าไอ้น้อง เดี๋ยวคอยดูนะ พี่จะเก็บแม่งให้หมดเลย ถ้าแม่งออกจากตรงนี้เมื่อไหร่นะมึงโดนกูแน่ เป็นไง ความสดของพี่ เดี๋ยวเจอกันที่ทิกิเอาโพสพูดไว้ก่อนเลย มาดิสัตว์มึงออกมาเด้ไอ้พวกไก่ทั้งหลายเอ้ย มาดิโง่ มาดิโง่ มาดิกูแปลงร่างเลยมาดิไก่ไอ้พวกไก่เอ้ย ทำไมไม่เคยเห็นมาดิไก่ไอ้โง่ไอ้ไก่โง่ไอ้พวกไก่กระจอกนี่ไงกูพ่นขี้หมาใส่ปากแม่งเลยกูแปลงร่างเลยกูไม่สนแล้วจังหวะเนี้ย มาดิมึงแปลงเหรอมึงแปลงเหรอแปลงเหรอแปลงเหรอไปไหนละมาดิโง่มาดิโง่มาดิโง่ อื้อหือแม่งเล่นอยู่บนฟ้าว่ะทุกคน นี่ไงไอ้ควายมาสิอะไรเฮ้ยสวัสดีครับอุนเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับอุนเธอสวัสดีครับคุณเธอมาดิคุณเธอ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 อุนเตงมึงเคยเจออุนเตกไหมสัตว์มาดิอุนเตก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 โอ้ยหมื่นหนึ่งหนึ่งพันน้อย มาดิกูง่ำเลยกูขย่ำเลยสัตว์มาดิมาดิโง่ไอ้โง่ <laughs> เราแม่งโคตรซาเวียนเลยว่ะโอ้โหความรู้สึกพี่แม่งโคตรเหี้ยเลย <laughs> เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผลทีเล็กในวันนี้ซึ่งผลทีเล็กเนี่ยมันก็มีความน่ากลัวของมันอยู่นะครับน้องๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยความเท่ของมันเนี่ยก็เท่พอๆกับคิซึเนะเลยนะครับยังไงเนี่ยวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ ไอ ดี เทพครบ เจ็ด หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ